มาสคอตตัวโปรดของ Nintendo ที่ทุกๆคนต้องรู้จัก ช่างซ่อมท่อประปาสุดแสนจะธรรมดาที่กลายมาเป็นฮีโร่ เขาคือมาริโอตัวละครในเกมที่มีคนรู้จักมากที่สุด แต่ในทางกลับกันเขากลับมีปูมหลังเพียงแค่เล็กน้อย จนแฟนพันธ์แท้ทั่วโลกของเขานั้นได้พากันสร้างทฤษฎีเบื้องหลังของมาริโอขึ้นมา ซึ่งทำให้ทุกๆคนนั้นได้รู้จักกับมาริโอมากยิ่งขึ้น แต่ในบางเรื่องนั้นก็อาจจะทำให้คนดูขนลุกไปสักนิด และเรื่องราวในคลิปต่อไปนี้ก็คือทฤษฎีอันดำมืดเบื้องหลังมาริโอครับ สวัสดีทุกๆคนอย่างเป็นทางการครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth พบกับนิกกี้และรายการมาฟังสตอรี่อีกเช่นเคยครับ และในวันนี้นะครับอย่างที่นิกได้บอกไปว่า เราจะมีการประกาศกิจกรรมการแจกของที่ระลึกประจำเดือนกันยายนครับ และถ้าหากว่าน้องๆสังเกตเห็นอะไรบางอย่างในคลิปนี้นะครับ และนี่คือหมวกโลโก้นิกกี้เมาส์ครับผมแหม อยากได้กันหรือเปล่าเอ่ย และนี่คือของที่ระลึกนะครับที่นิกจะมาแจกน้องๆนะครับ เป็นกิจกรรมแจกของประจำเดือนกันยายนนี้ครับ ซึ่งเราจะทำการแจกทั้งหมด 3 ใบด้วยกันครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ต้องการร่วมสนุกก็เพียงแค่ไปกดไลค์นะครับที่เพจของ Nickymouth กดติดตามด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้น้องๆ inbox เข้ามานะครับ บอกเหตุผลว่าทำไมน้องๆถึงกดติดตามช่อง Nickymouth ส่วนการตัดสินนะครับจะไม่ได้วัดจากเหตุผลใดๆครับ แต่จะเป็นการ จับฉลากผู้โชคดีนะครับจากรายชื่อน้องๆทั้งหมดที่ inbox เข้ามาบอกเหตุผลในการกดติดตามช่อง Nickymouth ครับผม ซึ่งนิกจะประกาศผลนะครับ โดยการจับฉลากในวันจันทร์ที่ 27 กันยายน ในรายการมาฟังสตอรี่ครับ อย่าลืมมาร่วมสนุกใส่หมวกเป็น Nickymouth Family นะครับ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับและสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้กดติดตามกันเนี่ยก็กดติดตามช่อง Nickymouth นะครับ เปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเวลาที่มีการอัปเดตคลิปครับ และกลับมาถึงเรื่องราวในวันนี้ครับผมมาริโอตัวละครขวัญใจของใครหลายๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เกิดในยุค 90 ครับ ถ้าบอกว่าไม่รู้จักมาริโอนี่ และนี่คิดว่าตอนนี้นะครับน้องๆหลายๆคนก็คงจะพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ที่จะไปรู้จักกับเรื่องราวอันดำมืดของมาริโอที่ Nintendo ปกปิดเอาไว้ กดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้แล้วก็เข้าไปพบกับมาริโอกันได้เลยครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอันแปลกประหลาดของมาริโอครับเราอาจจะต้องมาทำความรู้จักกับเขากันเล็กน้อยครับเพื่อที่เราจะได้เข้าใจมาริโอกันมากขึ้นครับมาริโอเป็นตัวละครแล้วก็เป็นมาสคอตของบริษัทเกม Nintendo เขาถูกสร้างโดยนักออกแบบวิดีโอเกมชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าชิเงรุ มิยาโมโตะโดยที่เขาจะมีลักษณะเป็นช่างประปาชาวอิตาลีที่มีรูปร่างอ้วนเตี้ยอาศัยอยู่ในอาณาจักรเห็ดและเขาก็จะมีน้องชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าลุยจี้ครับภารกิจหลักของเขาที่เรารู้กันนั้นก็คือการช่วยชีวิตของเจ้าหญิงพีชจากตัวร้ายที่เป็นเต่าซึ่งเขามีชื่อว่าบาวเซอร์ มาริโอนั้นถูกสร้างขึ้นมาในขณะที่ชิเงรุนั้นกำลังพัฒนาเกมที่มีชื่อว่าดองกี้คองโดยที่เขาสร้างตัวละครมาริโอขึ้นมาและให้ชื่อกับมาริโอในตอนแรกว่าจัมแมนในเนื้อเรื่องในตอนแรกนั้นเขาเป็นเพียงแค่ช่างไม้ที่เลี้ยงดองกี้คองไว้อย่างทารุณจนกระทั่งเมื่อมันเติบโตขึ้นมาครับด้วยความแค้นมันจึงจับพอลีนแฟนสาวของมาริโอหรือว่าจัมแมนในตอนนั้นไปและเนื้อหาของเกมก็คือให้ผู้เล่นรับบทเป็นจัมแมนหรือว่าในตอนนั้นเป็นชื่อของมาริโองงไหมครับเราเนี่ยต้องตามไปช่วยพอลีนแฟนสาวกลับมาวิธีการในเกมนั้นก็คือการกระโดดหลบลังไม้ที่กลิ้งลงมาตามทางที่วกวนแล้วมันก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมมากในปี 1981 ครับ อย่างไรก็ตามครับมาริโอนั้นดูเหมือนจะเป็นแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ของ Nintendo เพราะว่าในภายหลังเนี่ยมีเกมที่ใช้มาริโอเป็นตัวละครหลักออกตามมาถึง 200 เกม แม้กระทั่งในเกมปัจจุบันนี้ครับ นั่นส่งผลให้มาริโอนั้นกลายเป็นตัวละครในเกมที่มีประวัติที่น่าสนใจ และแฟนๆ หลายๆ คนเนี่ยก็พยายามที่จะสังเกตเรื่องราวต่างๆ ของมาริโอจนกระทั่งเกิดเป็นทฤษฎีอันดำมืดของมาริโอที่น้องๆ ควรรู้ครับ ข้อ 1 มาริโอเป็นโรคจิต ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างโด่งดังมากในโลกของมาริโอลองย้อนกลับไปในขณะที่เรายังเป็นเด็กน้อยครับ เรารับบทบาทเป็นมาริโอแล้วก็ออกผจญภัยไปในโลกเห็ดในฉากต่างๆของเกมไม่ว่าจะเป็นมาริโอหรือว่าลุยจี้ฝาแฝดน้องของเขา ต่างก็พุ่งไปทุบหรือว่ากระโดดเหยียบลูกสมุนของบาวเซอร์ลงกับพื้น แต่เดี๋ยวก่อนนะ พวกมันเป็นแค่เห็ดกับเต่าครับ ในวันนี้เมื่อเราโตขึ้นเรามองย้อนกลับไป มันทำให้เราสะดุดคิดนิดนึงครับ ตรงที่ว่าเราต้องเหยียบเต่าที่ไม่มีทางสู้ แล้วก็ใช้กระดองของมันเองนั้นในการสังหารเพื่อนของพวกมัน เรียกได้ว่าถ้าไม่มีจิตใจที่โหดร้ายเนี่ยก็คงไม่สามารถทำได้ลงคอใช่ไหมครับแต่ว่ามาริโอทำได้ นอกจากนั้นครับในคู่มือของ Mario Bros แบบดั้งเดิมยังได้บอกอีกว่า หลังจากที่โบเซอร์จับเจ้าหญิงพีชไป มันได้ใช้เวทมนต์เปลี่ยนพลเมืองของอาณาจักรเห็ดให้กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต เช่นอิฐแล้วก็กำแพงต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าในทุกๆ ครั้งที่คุณกระโดดทุบหรือว่าทำลายอิฐบล็อก คุณกำลังฆ่าพลเมืองที่บริสุทธิ์ และในทุกครั้งที่คุณกินเห็ดคุณกำลังกินพี่น้องของตัวเองครับ ถัดมาที่ข้อ 2 ครับ เขาบอกเอาไว้ว่ามาริโอตายตั้งแต่ปี 1982 หลังจากที่ Nintendo นั้นได้ปล่อยเกม Donkey Kong ออกมาในปี 1981 ในปีถัดมาครับเขาก็ได้ปล่อยเกม Donkey Kong Jr. ซึ่งมันเป็นเพียงแค่เกมเดียวที่มาริโอนั้นรับบทเป็นตัวร้าย ในเกมนี้เนี่ยผู้เล่นจะต้องรับบทเป็น Donkey Kong Jr. ที่ต้องปีนป่ายไปช่วย Donkey Kong พ่อของเขาที่ถูกจัมแมนหรือว่ามาริโอจับใส่กรงเอาไว้ และถ้าหากว่าคุณทำสำเร็จมาริโอหรือว่าจัมแมนเนี่ยจะตกลงมาจากนั่งร้านกระแทกพื้นจนเสียชีวิต และเหตุการณ์ในปีนี้ครับทำให้แฟนๆของมาริโอนั้นได้สร้างทฤษฎีอันดำมืดของเขาออกมา ทฤษฎีนั้นได้บอกว่าอันที่จริงแล้วนั้นมาริโอได้เสียชีวิตไปแล้วจากเหตุการณ์ในเกมนี้ครับ และนั่นทำให้ทุกอย่างถูกลบล้าง เพราะในเวอร์ชั่นถัดมาครับมาริโอได้มีบุคลิกที่แตกต่างไปจากเดิม แฟนสาวของเขาก็ไม่ได้ชื่อพอลีนครับแต่กลับเป็นเจ้าหญิงพีชซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้ในหัวข้อถัดไปครับ ทฤษฎีข้อที่3 แครงกี้คองจากที่มาที่ค่อนข้างสับสนของมาริโอนั้นทำให้แฟนๆ ได้ประติดประต่อเรื่องราวของเขากับตัวละครที่มีชื่อว่าแครงกี้คองซึ่งเขาบอกว่ามันคือบรรพบุรุษของดองกี้คองครับและแท้ที่จริงแล้วแครงกี้คองก็คือคนที่ฆ่าจัมแมนในเกมเวอร์ชันแรกนำไปสู่ทฤษฎีที่อ้างว่าจัมแมนนั้นไม่ใช่มาริโอครับแต่แท้ที่จริงแล้วจัมแมนนั้นคือพ่อของมาริโอแล้วก็หลุยจี้ซึ่งมีพอลีนเป็นแม่ของมาริโอนั่นเองครับพอลีนนั้นก็เลยไม่ใช่แฟนเก่าของมาริโอ มีเหตุผลใช่ครับมันเป็นเหตุผลที่ดีในการอธิบายเรื่องราวความแค้นระหว่างมาริโอแล้วก็ดองกี้คองรวมถึงเจ้าหญิงพีชแฟนสาวคนปัจจุบันของเขาด้วยครับถัดมาที่ข้อ4ครับเป็นข้อที่นิกชอบมากที่สุดเลยครับเขาบอกว่าเรื่องราวการผจญภัยที่เกิดขึ้นทั้งหมดของมาริโอนั้นเกิดจากฤทธิ์หลอนประสาทของเห็ดครับระบบของเกมนั้นได้สร้างขึ้นมาให้เรานั้นสามารถ buff ความสามารถของมาริโอให้เก่งขึ้นได้ด้วยการกินเห็ดซึ่งในโลกของความเป็นจริงครับก็มีเห็ดอยู่หลายชนิดที่ให้ผลลัพธ์ในเรื่องของการหลอนประสาทถ้าเราลองพิจารณาดีๆจะสังเกตเห็นว่ามาริโอนั้นอยู่ในโลกของจินตนาการที่เต็มไปด้วยสีสันมีเต่าบินต้นไม้กินคนก้อนเมฆดวงอาทิตย์แล้วก็กำแพงที่พูดได้เรื่องทั้งหมดนี้เป็นไปได้ไหมครับว่าเขาแค่ประสาทหลอนทฤษฎีนี้เนี่ยฟังดูตลกแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าขำครับเพราะว่ามันมีเหตุผลที่น่าจะเป็นไปได้ถ้าหากว่าเขาเป็นเพียงแค่ช่างประปาคนหนึ่งที่สูญเสียแฟนสาวไปและเขาอาจจะใช้เห็ดหรือว่าอะไรบางอย่างเพื่อบรรเทาอาการเสียใจจนกระทั่งประสาทหลอนเขาเดินไปรอบๆกระทืบสัตว์ตัวเล็กแล้วก็ทำลายกำแพงทรัพย์สินของเพื่อนบ้านเพียงเพื่ออ้างว่ากำลังไปช่วยเจ้าหญิงแถมทฤษฎีนี้ยังบอกอีกว่าลูกไฟจากตัวร้ายในเกมนั้นแท้ที่จริงแล้วก็คือลูกกระสุนที่มาจากตำรวจครับถัดมาที่ข้อ5ครับมาริโอเป็นนักปฏิวัติเกมมาริโอนั้นเป็นเกมที่มีเนื้อหาที่ไม่ซับซ้อนมากนะเนื้อเรื่องก็เป็นมาตรฐานของแนวเกมฮีโร่ทั่วไปนั่นก็คือ เรารับบทเป็นฮีโร่แล้วก็ไปช่วยเจ้าหญิง ดูเหมือนกับว่ามาริโอนั้นจะเป็นฮีโร่ตามความเข้าใจของทุกๆคนใช่ไหมครับ แต่เป็นไปได้ไหมที่ Nintendo นั้นกำลังปกปิดเรื่องราวบางอย่างกับเราอยู่ เพราะถ้าเราสังเกตดีๆนั้นตัวเกมจะเริ่มต้นเหมือนกันในแทบจะทุกภาค นั่นก็คือโบเซอร์จับเจ้าหญิงไป แล้วมาริโอก็ต้องตามไปช่วย เป็นไปได้ไหมครับ ที่แท้ที่จริงแล้วมาริโอต่างหากที่ต้องการทำลายล้างระบอบกษัตริย์ของคูป้า ด้วยการบุกไปกำจัดโบเซอร์ แล้วก็จัดการลูกสมุนของเขาอย่างเลือดเย็น สุดท้ายแล้วก็ช่วงชิงราชินีของเขากลับมาเป็นของตัวเอง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมาริโอไม่ใช่ฮีโร่ครับ และเรามาถึงข้อ 6 ครับ เป็นเรื่อง basic นั่นก็คือชื่อของมาริโอ และความจริงอีกหนึ่งข้อของมาริโอเกี่ยวกับชื่อของเขา ซึ่งเราอาจจะช็อกไปเลยก็ได้ครับ เนื่องจากมาริโอนั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาในตอนแรก เพื่อไม่ได้มอบหมายให้เขาชื่อว่ามาริโอ แน่นอนครับ ตอนแรกเขาถูกเรียกว่าจัมแมน แต่คำว่าจัมแมนนั้นมันก็ดูไม่เป็นฮีโร่เอาซะเลยครับ ในตอนแรกนั้นเขาจึงถูกใช้ชื่อว่าโอเซนมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามาริโอเป็นมาริโอเลยใช่ไหมครับ แน่นอนครับคำว่าโอเซนนั้นมันถูกย่อมาจากคำเต็มที่เรียกว่า Middle Age Man หรือว่าชายวัยกลางคน ถ้าหากว่ามาริโอยังใช้ชื่อคำว่าโอเซนอยู่ มันก็ดูแปลกๆใช่ไหมครับ ถ้าหากเราจะบอกว่า วันนี้เราจะไปเล่นเกมชายวัยกลางคน
Hold on, Luigi.
และนี่คือทฤษฎีดำมืดบางส่วนของมาริโอมาสคอตที่โด่งดังของ Nintendo ซึ่งมันน่าสนใจไม่ใช่เล่น ๆ เลยใช่ไหมครับ อันที่จริงนั้นยังมีเรื่องราวอันดำมืดของมาริโออยู่อีกบ้าง ถ้าหากว่าน้อง ๆ ยังอยากฟังอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของมาฟังสตอรี่ในวันนี้ครับ อย่าลืมมาเป็น Nickymouth Family ด้วยการร่วมกิจกรรมแจกของของเดือนกันยายนนี้นะครับ หมวกทั้งหมด 3 รางวัลจะเป็นของน้องคนไหนก็ห้ามพลาดนะจ๊ะสำหรับในวันนี้นิกกี้แล้วก็รายการมาฟังสตอรี่คงต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่วันพุธกับรายการ SCP Story ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ